สวัสดีครับวันนี้นะครับ RESdevCH Channel นะฮะได้รับสินค้าอีกแล้วนะครับเป็นการสั่งสินค้าจากเว็บไซต์ Lazada นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าสินค้าชิ้นนี้จะคืออะไรนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับผมเวลาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับใดๆก็แล้วแต่นะครับแนะนำให้ทุกคนนะครับทำการถ่ายวิดีโอก่อนแกะกล่องนะครับเผื่อเวลาสินค้าด้านในมีปัญหานะครับจะได้นำวิดีโอนี้ไปเคลมได้นั่นเองนะครับเป็นวิธีการที่ทุกคนควรจะทำมากๆเลยนะครับก็ตั้งกล้องถ่ายเป็นธรรมดาแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนั่นเองนะครับเป็นคำแนะนำที่ควรจะต้องทำตามนะครับผมอันดับแรกนะครับเรามาทำการกรีดกล่องก่อนเลยนะครับอันนี้นะครับสั่งมาจาก Geekster นั่นเองนะครับใน Lazada นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะคืออะไรหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับว่า Geekster นั้นขายเขาเรียกว่าอะไรนะ ขายตัวเลนส์กล้องนั่นเองนะครับ ผมก็สั่งเลนส์กล้องมานั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าสินค้าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่งไวมากๆนะครับในกรุงเทพนะครับก็ใช้เวลาจะวันหนึ่งนะครับของถึงมือนะครับผมเพราะผมอยู่ในกรุงเทพด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เห็นเขาว่ามันมีหลายสาขานั่นเองนะครับผม แกะออกมาด้านในนะครับมีการห่อ bubble ของสินค้าด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น bubble ห่อมานะพอสมควรนะครับนี่ด้านล่างจะมี bubble ซ้อนแบบนี้นะครับผม โอเค ถือว่าโอเคนะเป็นการเขาเรียกว่าห่อมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ Geekster นั่นเองนะฮะ ไม่ได้สปอนนะฮะจ่ายเงินเองทุกบาททุกสตางค์นะครับผม และสิ่งนั้นก็คือเลนส์นะครับสำหรับ Sony E-mount นั่นเองนะครับนี่เป็นเลนส์แบบนี้นะครับผมถือว่ากล่องไม่มีการบุบสลายใดๆทั้งสิ้นส่งโคตรไวนะครับหนึ่งวันของถึงมือนะครับผมตัวนี้นะครับชื่อเลนส์เนี่ยหลายๆคนอาจจะเรียกไม่ถนัดนะครับจริงๆมันน่าจะอ่านว่าเหมยเคอร์เหมยเคอร์เป็นภาษาจีนนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะหรือบางคนอาจเรียกเหมยเก้เหมยกี้อะไรก็ว่าไปนะครับมันก็คือเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับสัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้ M E I K E นะครับมันอ่านว่าเหมยเคอร์หรือว่าเหมยกี้ไมกี้อะไรก็ได้นะครับให้เราแบบ ตามที่เราถนัดเลยนะครับก็เรียกไปนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับแต่ก็เหมยเคอร์ก็ได้นะครับไมกี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนนะครับผมโดยเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ยี่สิบห้ามมนะถ้าคูณกับ เอ พี เอส ซี แล้วนะครับก็เป็นแนวแนว normal นั่นเองนะฮะ เป็นเลนส์ เอ พี เอส ซี ของ Sony เนี่ยครับผม f-stop นะครับหรือรูรับแสงนะขนาด หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะฮะก็กว้างพอสมควรนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีตัวอื่นที่กว้างกว่านี้นะแต่ผมอยากจะลองตัวระยะ ยี่สิบห้ามมก่อนนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนแล้วก็ตรงนี้มีเขียนคำว่า multi coat นะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม นี่เป็นแบบนี้เนี่ยครับผม มีเว็บเขาด้วยนะ มีเว็บไซต์บน Facebook นะครับผม แล้วก็ Twitter แล้วก็ YouTube นะครับผมก็ลองเข้าไปดูนะฮะ นี่ลักษณะเลนส์เป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับเราจะพบกับ specification นะครับ หรือว่าสเปคของเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับ เลนส์ type เป็น prime lens นะครับผม lens structure นะครับ มีตัว R เกินมาตัวนึงปะเนี่ยอืมห้ากรุ๊ปเจ็ด element นะครับ Max Aperture อยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็น Manual Focus นะครับผม ราคาไม่ได้แพงมากอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ราคาอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับผม เลนส์ตัวนี้ถูกนะครับ Focal Length นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า มอมอ นะครับผม แล้วก็ Minimum Focus Distance นะครับ หรือว่าระยะโฟกัสได้ ศูนย์จุดห้า ก็ ยี่สิบห้า เซนไหม ศูนย์จุดห้า m เมตรปะ เออ ก็ ก็ ก็ได้ใกล้พอสมควรเลยนะครับผม Min Aperture นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือเขาเรียกค่ารูรับแสงสูงสุดอยู่ที่ เอฟ สิบหก นะครับผม ขนาดนะครับ หกสิบจุดห้า มม คูณ สี่สิบจุดเก้า มม นะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราจะลองลองแกะออกมาดูกันนะครับ นี่เขาเขียนว่า Standard Fixed Focus Lens นะครับ เป็นเลนส์ fix นะครับผม เป็นเลนส์ fix นั่นเองนะครับ ด้านในกล่องนะครับ เราจะพบกับถุง เป็นถุงใส่เลนส์หนึ่งอันนะครับ ผมก็ใช้พอสมควรนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นตอนผมซื้อมันมีมาให้หรือเปล่าไม่รู้ผมเคยซื้อตัว สามสิบห้า มม มานะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอะไร กระดาษภาษาจีนอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีผ้านะครับผม ผ้าไว้เช็ดเลนส์นะครับหนึ่งผืนนะครับ ด้านในก็จะพบกับ เอานี่ก่อนอ่ะอันนี้ก็เป็น Our Media นะครับ ก็ไปติดตามเขาได้นะครับ Instagram Facebook YouTube Twitter นะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีทิปนะครับผม เขาก็บอกว่าเลนส์ทิปก็คือเขาเรียกว่าเป็นทิปของเขาอะเออว่าจะใช้อะไรยังไง มี Manual Focus Enable เวลาเปิดใช้เนี่ยก็คือต้องเปิดแบบ without lens นะ ไปตั้งค่าที่กล้องของเรานะครับว่าให้เลือกเป็นไม่มีเลนส์นะครับผมเพื่อที่จะให้ใช้งานเลนส์ fix เลนส์ fix ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ลองลองอ่านดูไม่ได้ยากอะไรมาก ก็ถ้าเกิดใครเคยใช้ Manual Focus อยู่แล้วหรือเลนส์ fix แบบ Manual Focus อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ไปตั้งค่าในนิดหน่อยนะครับ ในตัวกล้องของอย่างเช่นของผมเป็นกล้องโซนี่นั่นเองนะครับ และด้านในนะครับ ก็จะพบกับตัวเลนส์นะครับ ก็จะมีโฟมสีขาวรองนะครับ กันกระแทกไว้นะครับแบบนี้ อืม นี่เป็นตัวเลนส์นะครับห่อมาด้วยถุงสีขาวๆแบบนี้นะครับ ปั๊บ อ่ะ ลักษณะเลนส์นะครับ MEIKE ไมกี้อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็ขนาดอยู่ในกำมือผมมือผมใหญ่ๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อืม เช็คของด้านในก็โอเคนะครับ ฝาหลัง อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมติดอย่างเดียวนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ก็คือฝาหลังนะครับ มันหลุดเอ้ยฝาหน้าดิฝาตรงเนี้ย หลุดง่ายมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงทำให้มันหลุดง่ายขนาดนี้นะครับ อืม ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวค่ารูรับแสงนะครับ ก็ถือว่า นุ่มนะครับ ผมผมว่าติดไปทางอ่อนเลยนะ เออ แล้วก็จะไม่ล็อกนะครับ ผมก็ เนี่ยมันประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ลื่นอยู่ลื่นเลยแหละนะครับ อาจจะลื่นไปไหมผมว่าน่าจะถ้าหน่วงกว่านี้นิดเดียวน่าจะดีนะฮะแล้วตัวนี้ก็เป็นโฟกัสโฟกัสนะครับผม อันนี้ก็ลื่นดีลื่นลื่นเลย ซึ่งอันนี้ลื่นโอเค แต่ว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะหนืดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะโอเคนะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมเคยใช้ตัว สามสิบห้ามอมอมาแล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบมีดกันดีกว่านะครับ หรือว่า เบลดของมันนะครับผม อืม ลองหมุนนะครับ เบสมีกี่ใบลองนับดูนะไม่แน่ใจนะ หรือเมื่อกี้เขาเขียนไว้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะกลมเลยนะดูได้นะครับนี่ค่อนข้างจะกลมอยู่ เออค่อนข้างจะกลมอยู่นะครับ อาจจะไม่กลมบล็อกนะครับแต่ก็กลมอยู่นะอืม นี่ อ่า ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราลอง ใส่กับตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่กับตัวกล้องเราก่อนนะครับ ลองดูว่าจะใช้ได้เปล่า โอเคตอนนี้นะครับผมได้ทำการเสียบใส่เข้ากับ Sony E-mount นะครับผมเป็น Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับตัวนี้นะ ถึกทนเหลือเกินพระเจ้าประคุณลุนช่องนะครับผมตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะครับก็ยังใช้งานได้นะครับเลนส์พังนะครับแต่เครื่องยังอยู่นะครับ โอ้สุดยอดจริงนะครับสำหรับ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ตัวนี้นะครับผม ดูนะเออแล้วเราลองลอง เปิดกล้องออกมานะครับ มีแบตเตอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเค ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการโฟกัส อ่า สว่างไปหน่อยนะเดี๋ยวลองปรับก่อน โอเคนี่นะครับอันนี้ผมปรับโฟกัสแบบใกล้สุดนะ เออระยะโฟกัสนะครับอยู่อยู่ เดี๋ยวนะ อ่ะนี่นะ ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ ใกล้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายอาหารอะไรเงี้ย หนึ่งจุดแปด ผมก็ว่ายังโอเคนะเออสามารถใช้งานได้แต่อาจจะปรับ F สูงกว่านั้นก็ได้นะครับผมถือว่าโอเคถือว่าใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเลนส์ตัว เมเคอร์หรือว่าไมกี้เมเก้อะไรก็ว่าไปตัวนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยว การรีวิวการใช้งานจริงๆนะภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวรอติดตามในช่อง RESdevCH Channel ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับผม